สวัสดีครับวันนี้วันนี้พี่น้องบักม่วงสดๆครับ
มาเด้อค่ะ มากินบะม่วง
จากต้นเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้พุ่นน่ะ
เอาแก้วให้เพิ่นเบิ่งนะครับแก้วครับแก้วควรนะครับ
แก้ว
เปล่ากินก้อนมือหรอก
เป็นตาแซ่บขนาดเป้าขนาดติ ตุยข้ามีไงมากันอ่ะ โอ้ยเฮียหมด
มันได้สิหมดเนาะ
อืม แซ่บ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม น้องมาเบิ่งนี่นะน้อง
อ่าครับ
โอ
เฮียจะมือกันเลยได้บัดนี้
้
อืม
อือหือ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เรียกมือก่อน
อืม
อื้อหือ
ครับ อืม ครับครับ
อืม มาเลยครับมากินน้ำกันครับ
มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันเด้อ
แซ่บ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  ไปบ่ได้กินจะเสียใจ
อื้อหือ
ครับ
ตาย นะครับ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อื้อหือ
อืม อืม น้ำลายไหลออกมาน้ำ